สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนล พามาชมบรรยากาศ ท้องทะเล <laughs> กีน่า คนงานกำลังหาหอยใส่บุ้ง คนงานกำลังดำน้ำหาหอย วิถีชีวิตของคนเกาะ ถ้าแม่นก่อนก็ดำบ่เป็นเนาะก็สิย่างหา จ้ะ ดำน้ำหาหอยเนาะ ไป ก่อนดำบ่เป็นเนาะ ข้อยก็เลยได้ย่างเอา แต่คันเลาดำเป็นเลาก็สิมุดจั่งซี้ล่ะจ้ะ มุดหาน้ำ บรรยากาศตอนบ่ายเด้อ บรรยากาศตอนบ่าย เลาก็สิมุดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก่อนมุดบ่เป็นเนาะ <laughs> เลามุดเป็น คนเกาะเลาก็หาเป็น เท่าที่เห็นเนาะคลิปที่ก่อนย่างหาหอย แต่ว่านี่เลามุดเอา บรรยากาศ เลามุดหาน้ำหาหอย แม่นเลาได้หลายแล้วติ เป็นชั่วโมงแล้วเนาะ ว่าเลาก็หา เลาหาซุมื้อแม่นเบิดก่อนก่อนแล้วบุ ข้อยบ่ทันได้เฮ็ดคลิปอยู่ <laughs> คนเกาะ มุดจั่งซี้ล่ะจ้ะ วิถีชีวิตของคนเกาะ หืม วีด วีด เดี๋ยว เดี๋ยว นั่นเดี๋ยว ก็เลยไปมุดดำน้ำหาแล้วจ้ะ แต่เรามุดบ่เป็น เราก็เลยเวลาน้ำลดเราก็ย่างเอา <laughs> วิถีชีวิตของ ยืนอยู่ใต้ต้น <laughs> ต้นมะพร้าวว่าซั่น ย้านบักพร้าวตกใส่หัว นี่จ้ะบรรยากาศหน้าเกาะเรา น้ำใสสะอาดเนาะจ้ะ ใสสะอาดแต่เค็ม <laughs> น้ำทะเลมันเค็มเนาะ นั่นจ้ะเขาก็มุดดำน้ำเนี่ย เอาเหล็กมาถามเลาเบิ่งว่าเหล็กที่เคยใช้แต่กี้ เหล็กหาปลาเนาะมาถามเลาเบิ่งว่า เลาสิปรากฏเห็นปลาหมึกบ่จั่งซี้นะจ้ะปลาหมึก เดี๋ยวสิมาถามเลาเบิ่งเอาเหล็กให้เลานำว่ามันใช้ได้บ่ อันพลาสติกมันร้าง พลาสติกอันนี้มันร้าง แฟนข้อยเลาก็ใช้บ่เป็นดอก นี่จ้ะ แต่ถ้าเลาได้ปลาหมึกมาให้เบิ่งเนาะ คนเกาะเขาเจ้าดำน้ำเก่ง พู้นน่ะ มันก็เริ่มมาแล้ว หอยก็สิเริ่มมาแล้ว บ่ายโมง
Who is that?
จีน่ะ
You're not swimming.
Yeah.
I wanna see. How that was to the other. How you doing? I wanna see it.
Wait, wait later. เอาเป็นวีถีชีวิตของคนเกาะ I think Gina get shell. Gina is get shell.
I think so.
You know Gina get shell.
Gina! Gina!
<laughs>
Gina!
Gina swimming.
Gina!
Huh?
Gina,
Yeah.
It's okay, Gina.
Yeah.
Gina!
Wait, wait. Gina. Get the shell. Gina หาหอย
You look in the show?
Huh?
You look in the show? Gina?
Gina get the shell.
What's that?
Gina get the shell. The one he swim.
Oh.
But we I don't know how to do that. <laughs> We are only walk when low tide. นี่จ้ะคนเกาะเขาเจ้าดำน้ำเป็นเนาะแต่ว่าก่อนนะดำน้ำบ่เป็นต้องย่างน้ำรถนี่นี่หอยหอยหอยเฮาหอยของเรานี่จ้ะเดี๋ยวเราสิไปหาปลาหมึกมาให้น้ำรถโอเคค่ะ